อัปเดตพยากรณ์อากาศล่าสุดมื้อนี้ 14 มิถุนายน 2565 ช่วงบ่ายช่วงแลงของภาคอีสานเนาะจ้ะเนาะ พร้อมกับอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนว่ามีฝนอยู่อำเภอใดแน่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้ด้วยจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย สำหรับมื้อนี้ภาคอีสานสิมีเมฆเต็มท้องฟ้า ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ เน้นในส่วนของจังหวัดเลย บึงกาฬ อุดรธานี นครพนม โคราช และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียสจ้า ถัดมาเฮามาเบิ่งเรดาร์ตรวจฝนล่าสุด ว่ามีกลุ่มฝนอยู่อำเภอใดแน่ เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังธรรมดาถึงหนัก ความแฮงลดลง อยู่ที่อำเภอเสนางคนิคม อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภออาจสามารถ ปทุมรัฐ เกษตรวิสัย สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เลิงนกทา กุดชุม ไทยเจริญ ทรายมูล เมืองคำเขื่อนแก้ว ป่าติ้ว จังหวัดยโสธรค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงคือเก่าพี่น้อง ไปละค่ะ